มีคาในภาษาฮีบรูหมายถึงจะมีใครเทียบพระยาเวห์ได้หรือ หนังสือมีคาเขียนสลับไปมาระหว่างการประณามและการให้ความหวัง มีคาเป็นชาวบ้านจากเมืองโมเรเชตแต่เขาก็กล้าที่จะไปตักเตือนพวกผู้นำของเมืองสมาเรียเมืองหลวงของอิสราเอลทางเหนือ และไปตักเตือนพวกผู้นำทางใต้ที่เมืองเยรูซาเล็มด้วย มีคาบอกผู้นำเหล่านั้นว่า พระเจ้าจะลงโทษพวกเขาเพราะพวกเขาเชื่อพึ่งในกำลังของตนเองป้อมปราการเวทมนต์รูปเคารพ และพวกเขาก็เอาเปรียบคนยากจนยึดที่นาและบ้านเรือนของแม่ม่ายและเด็กกำพร้าอีกทั้งยังโกงตาชั่งและติดสินบนผู้พิพากษา ซึ่งขัดกับสิ่งที่พระยาเวห์บอกให้พวกเขาทำเหตุการณ์โดยย่อในหนังสือ มีคามาจากหมู่บ้านเล็กๆของยูดาห์เหมือนอาโมส อิสราเอลอยู่ในสภาพที่ละทิ้งศาสนา คำพิพากษาสมาเรียและเยรูซาเล็ม ข้อกล่าวหาผู้นำของยูดาห์ พระเจ้าจะตั้งข้อหาประชากรของพระองค์ ชัยชนะสูงสุดของอาณาจักรของพระเจ้า ผู้ปกครองตามพระสัญญาจะมาจากเบธเลเฮม